เรียกได้ว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ของช่อง 7 HD ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับแอนน่ากลึคนางเอกลูกครึ่งไทยเยอรมัน สาวพราวเสน่ห์อย่างมีเอกลักษณ์ที่ช่อง 7 HD หมายมั่นปั้นมือให้ขึ้นแท่นนางเอกในปีนี้กับผลงานละครถึง 2 เรื่องด้วยกัน นั่นคือสาวน้อยร้อยไมล์และสัจจะในชุมโจร ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาแอนน่ากลึคจะพอคุ้นหน้าคุ้นตามาบ้างจากการถ่ายแบบสัมภาษณ์ลงสื่อต่างๆ ไปจนถึงการออกงานอีเวนต์แต่สำหรับงานแสดงต้องบอกว่าแอนนาค่อนข้างที่จะใหม่มากในวงการบันเทิงครับ ก่อนเธอจะเข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD นั้น ต้องบอกว่าแอนนาได้มีโอกาสชิมลางงานแสดงมาแล้วเรื่องหนึ่งในผลงานซีรีส์เรื่อง My Dream the Series นายในฝัน ผลงานทาง LINE TV ซึ่งเธอได้รับบทเป็นกาแฟ หญิงสาวประหลาดที่หน้าตาคล้ายแฟนเก่าที่ตายไปแล้วของกู๊ดซึ่งแสดงโดยบูมจิรัตน์พิสิทธิ์จารวิจิตรการที่แอนนามีโอกาสได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ทางการแสดง ซึ่งทำให้ตัวเธอเองรู้สึกชื่นชอบกับงานทางด้านนี้เป็นอย่างมาก แล้วเป็นก้าวสำคัญในวงการบันเทิง ที่ทำให้หลายๆ คนเริ่มรู้จักนักแสดงหญิงคนนี้ในฐานะคลื่นลูกใหม่ครับสำหรับการมาร่วมงานกับทางช่อง 7 HD ในครั้งนี้ต้องบอกว่า ถือเป็นการร่วมงานในบทบาทสำคัญ เพราะผลงานชิ้นแรกแอนนาก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครค่ำเลย ทั้งๆที่นางเอกหลายคนของช่อง มักจะมาอาศัยระยะเวลาในการแจ้งเกิด มีชื่อเสียงผ่านผลงานละครเย็นเป็นส่วนใหญ่ ที่สำคัญละครเรื่องแรกในช่อง 7 HD อย่างสาวน้อยร้อยไมล์เป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ทั้งในเรื่องของเนื้อหาของละคร ไปจนถึงตัวละครแต่ละตัว ซึ่งแอนนาก็คือหนึ่งในนั้น บทบาทของล่า หรืออีล่าสาวน้อยแดนอีสาน ที่มีพรสวรรค์ด้านดนตรี และการร้องเพลง ถือเป็นตัวละครที่มาสร้างความสนุกสนานได้อย่างเต็มที่ แอนนาได้มาถ่ายทอดตัวละครล่าได้อย่างสนุกสนาน มีเอกลักษณ์ทั้งในเรื่องของการแสดงและการร้องเพลง เธอมอบความสนุกสนานให้ผู้ชมได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้แอนนายังอาศัยความเป็นลูกอีสาน ที่มีบ้านเกิดเมืองนอนอยู่จังหวัดหนองคาย มาถ่ายทอดภาษาอีสานในเรื่องได้อย่างน่ารักน่าเอ็นดูครับ การมาประกบคู่กับบอมพงศกร โตสุวรรณถือเป็นการฉายแววที่มีความจิ้นที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคู่ของช่อง ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคต กับผลงานเรื่องใหม่ หากทั้งคู่จะหวนกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ผลงานเรื่องสาวน้อยร้อยไมล์ออกอากาศยังไม่ทันไรนางเอกคนนี้ก็ถูกจับตามองอย่างต่อเนื่อง กับผลงานเรื่องสัจจะในชุมโจร ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะรวบรวมนักแสดงมากฝีมือเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอ๋อมอรรคพันธ์นมาศ แครี่ธนภัทรและเชอร์มาวี สุวรรณพานุโชค แต่การที่แอนนาได้มาประกบคู่กับภูมิเกียรติภูมิ บรรลือชัย ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่สร้างความน่าสนใจให้กับละครเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี ยิ่งเป็นผลงานแอคชั่นสุดมันของทางช่อง 7 HD ที่ทำภาคต่อมาเป็นภาคที่ 3 ด้วยกันแล้ว ก็ยิ่งได้รับความไว้วางใจจากผู้ชมเป็นอย่างมากครับ ต้องบอกว่าปีนี้ถือเป็นปีทองของแอนนาเพราะเธอเฉิดฉายทางหน้าจอช่อง 7 HD เป็นปีแรก ทางช่องก็ส่ง 2 ผลงานของเธอที่มีความเป็น mass ให้แฟนๆ มาติดตามกัน ถือเป็นการแจ้งเกิดที่น่าจับตามอง และเป็นที่จดจำของผู้ชมได้อย่างรวดเร็วครับ